สวัสดีครับสวัสดีนะครับวันนี้นะครับวันนี้คลิปนี้นะครับก็ ในคลิปนี้ผมก็จะนำเสนอนะฮะอีกเหรียญอีกหนึ่งรุ่นนะครับของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะฮะซึ่งเป็นพระดีปีลึกเนาะ อีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อนะครับที่ปัจจุบัน เริ่มค่อนข้างหายากแล้วนะครับเป็นรุ่น อีกหนึ่งรุ่นนะฮะ ที่ บรรดาลูกศิษย์นะฮะขวนขวายหากันนะเพราะว่าจำนวนสร้างน้อยมากนะครับเดี๋ยวผมจะขออ้างอิงนะครับจากในหนังสือ วัตถุมงคลหลวงพ่อนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับรุ่นนี้ก็คือเหรียญนะฮะ หน้าเณรรุ่นหนึ่งนะฮะ ออกวัดกระตึกเชียงมั่นนะครับ นี่นะครับ ออกวัดกระตึกเชียงมั่นนะครับในปี14นะเป็นเนื้ออัลปาก้าชุบนิกเกิลนะครับจัดสร้างแค่ 2,500 เหรียญเท่านั้นนะครับ จัดสร้างแค่ 2,500 เหรียญเท่านั้นนะฮะ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นนะที่ ออกที่วัดกระตึกเชียงมั่นแล้วก็ มีผู้ศรัทธานะครับเช่า ศรัทธาหมดจากวัดอย่างรวดเร็วนะครับจึงทำให้เกิดรุ่นที่2รุ่นที่3ตามมานะครับรุ่นนี้นะฮะคือรุ่นแรกนะครับ รุ่นนี้คือรุ่นแรกนะครับเหรียญ หน้าเณรนะฮะหรือบางท่านจะเรียกว่า เหรียญหน้าเณรหลังเต่านะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าด้านหลังนะฮะ จะนูนฮะด้านหลังเหรียญนี้จะนูนเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ บางท่านจะเรียกเหรียญหน้าเณรหลังเต่านะครับหรือว่าเหรียญหน้าเณรรุ่นแรกนั่นเองนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ มีหลักการพิจารณาง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูทีละจุดนะครับ นี่นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญอัลปาก้าชุบนิกเกิลนะครับ สังเกตนะครับรุ่นนี้ได้ เหรียญมานะครับท่านสังเกตที่จุดนี้เลยนะครับ นี่ จะเป็นรอยซ่อมบล็อกนะครับเหมือนก้างปลานะครับเดี๋ยวลงกล้องให้ดู นะครับ เดี๋ยวนะ ฮะ นี่เห็นไหมฮะ จะเป็นรอยซ่อมบล็อกเหมือนก้างปลานะครับ1จุดนะเสร็จแล้วนะครับ ท่านมาดูตรงช่วงไหล่หลวงพ่อนะครับจะมีรอยซ่อมบล็อกน่าจะเป็นรอยซ่อมบล็อกเหมือนกันนะเป็นเหมือนหวีขึ้นไปนะครับเป็นรอยขึ้นไปอย่างนี้คมๆนะครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่เหรียญรุ่นนี้พิจารณาง่ายนะครับ พิจารณาง่ายเลยนะครับจุดแรกนะครับ ดูที่รอยซ่อมบล็อกที่เหมือนก้างปลาตรงนี้1จุดนะครับ แล้วขึ้นไปที่หัวไหล่ตรงนี้ จะเป็นเส้นคมๆวิ่งขึ้นมาคมๆแบบนี้นะครับ นี่แท้เลยนะครับแท้เลยนะครับแล้วก็ได้มาเสร็จปุ๊บนะครับ ท่านพลิกหลังเหรียญมาดูอีกทีหนึ่ง หลังรุ่นนี้จะโค้งนิดนึงนะครับเป็นที่มาของรุ่นก็คือเป็นเหรียญหลังเต่านะครับ นี่นะครับนี่ตัวอักษรอะไรคมชัดนะครับ นี่ นะฮะเป็นอัลปาก้าชุบนิกเกิลนะครับ เรามาดูอีกเหรียญหนึ่งนะฮะว่า ขึ้นไหมนะพอดีผมมี2เหรียญนะครับตอนนี้นะครับ มาดูว่าเหรียญนี้ขึ้นไหมอันนี้เลี่ยมเลนนะครับคลาสสิกเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดู รอยซ่อมบล็อกเห็นไหม นี่ อยู่ในเลี่ยมเลนนะจะส่องยากนิดนึงนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวนะ อยู่ในเลี่ยมเลนเนาะจะลำบากนิดนึงนะแป๊บหนึ่งนะ นี่ฮะ รอยซ่อมบล็อกที่เป็นก้างปลาแบบนี้คมๆนะครับแล้วก็ มาดูที่ไหล่นะครับ เส้นคมๆที่ไหล่หลวงพ่อแบบนี้นะครับ นะองค์นี้เลี่ยมเลนมาจะส่องยากนิดนึงนะครับ นี่นะครับ แล้วอันนี้หลังต้องโค้งเป็นหลังเต่าแบบนี้นะครับ ตัวอักษรชัดๆคมๆนะฮะ นี่นะครับท่านก็จะได้เหรียญแท้นะครับ ท่านก็จะได้เหรียญแท้ในรุ่นหน้าเณรนะครับ นี่นะครับ เหรียญรุ่นนี้จะสร้างแค่ 2,500 องค์นะครับเป็นเหรียญที่ เป็นความต้องการของ ผู้ที่นับถือหลวงพ่อนะครับตามเก็บกันเยอะเลยนะครับ วันนี้ผมได้มา2องค์นะก็นำมาแชร์ความรู้นะฮะนำมาแชร์หลักพิจารณาเหรียญแท้ในรุ่นนี้นะครับ นะฮะ ย้ำอีกทีนึงนะฮะย้ำอีกทีนึงก่อนจะปิดคลิปอย่าให้มันคลิปไม่ยาวมากนะครับ จุดแรกท่านดูตรงรอยซ่อมบล็อกตรงนี้นะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะเหมือนก้างปลานะครับ ท่านเจอนี้เสร็จปุ๊บพลิกมาตรงไหล่หลวงพ่อนะครับเจอเส้นเสี้ยนคมๆเห็นไหมเหมือนหวีเนี่ยตั้งขึ้นมา2จุด นะครับแท้เลยนะตาเป็นเม็ดนะครับตาหลวงพ่อเป็นเม็ดนะครับ แล้วก็มีเนื้อเดียวนะเหรียญรุ่นนี้มีเนื้อเดียวนะครับเป็นอัลปาก้าชุบนิกเกิลนะ ส่วนใหญ่พระเก๊จะเป็นเหรียญทองแดงนะครับ หลังโค้งแบบนี้ นะครับจ่ายตังค์ได้สบายใจนะครับ นี่สวยด้วยนะครับโอเคนะครับก็ คลิปนี้นะฮะหวังว่า จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะสำหรับท่านที่ ยังไม่เคยเห็นเหรียญรุ่นนี้หรือว่ากำลังเพิ่งเข้ามาศึกษาวัตถุมงคลของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ ก็ถ้า คลิปนี้นะครับพอเป็นประโยชน์กับท่านบ้างนะครับก็ช่วยกดไลค์ ช่วยกดถูกใจให้หน่อยนะครับแล้วก็ รบกวนนะฮะติดตามผมที่ Facebook นะฮะเอสวิชัยนะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้แล้วก็ช่วยติดตามช่องใน YouTube ช่องนี้ของผมด้วยนะครับเอสบางตลาดนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมมากๆนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ